สวัสดีครับ ผมเกียรติคุณซุ่นไดรายการคนคุยข่าวในวันนี้ เริ่มต้นกันที่ข่าวที่เป็นเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวในขณะนี้ คือ ฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าเฉพาะเด็กสาววัยรุ่น โดยรูปแบบการฆ่านั้นจะใช้การบีบคอให้ขาดอากาศหายใจตาย เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถ้าบ้านใครมีเด็กสาว ควรคอยระวังตัวให้มากๆนะครับ เพราะในตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถควบคุมตัวฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ได้
ฝากเอาไว้ในมือเธอ คือดอกไม้ช่อหนึ่ง แทนความคิดถึงและห่วงใย หัวใจที่มีเธอ รวมอยู่ในดอกไม้ มอบให้ก่อนจะจากกัน ฝากเอาไว้ในกายเธอ ให้เธอรับไปอุ่น
เออ น้องพิมคะ เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะลูกอ๋อได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปจากฉัน
เดี๋ยวแม่มานะ ได้เดี๋ยวหนูเล่นรอ โอเคได้ลูก แม่ฝากกระเป๋าด้วยนะ ได้เลยค่ะ
ไปกับตัวเธอ นานเท่านานที่เธอไกล
เอ้า น้องพิมหายไปไหนเนี่ย น้องพิม น้องพิมอยู่ไหนลูก
ความรักของเราไม่เปลี่ยนไป
หายไป
ฝากเอาไว้ในใจเธอ ให้จดจำคนหนึ่ง
น้องพิม
จำคนที่เธอเคยผูกพัน เพราะฉันจะคอยแต่เธอ คอยแต่เธอเท่านั้น จนถึงวันที่เธอ
รับสายหน่อยสิคุณ คุณรับสายฉันหน่อย
ยอเซโย ว่าไงคุณ ผมอยู่เกาหลี
คุณคะ ทำไงดีคะคุณ ลูกของเราหายตัวไปค่ะ
เฮ้ย หายไปได้ไงอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือฉันออกมาจากห้องน้ำค่ะ แกก็ไม่อยู่แล้ว ฉันจะทำไงดีคะคุณ
ใจเย็นก่อนนะคุณใจเย็นก่อน เอางี้ เดี๋ยวผมว่าจะให้สายลับต้นตระกูลเราอะออกไปตามหาให้เร็วที่สุดเลย
จริงนะคะคุณ ฉันฝากคุณด้วยนะคะ
โอเคคุณใจเย็นนะคุณโอเค
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะคุณ
ความรักของเราไม่เปลี่ยนไป
ลูกแม่
พรุ่งนี้ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนเป็นเช่นไร
ว่าไงคุณฉัด
ท่านคะ มีสายรายงานจากท่านผู้การรายงานว่าลูกสาวของท่านทูตสาธิตหายตัวไปตั้งแต่เย็นเมื่อวาน
โอเครู้แล้วแหละมีเบาะแสอะไรบ้าง
ก็เห็นชายฉกรรจ์ท่าทางแปลกๆจับหญิงสาวไปที่สระว่ายน้ำหมู่บ้านแกรนด์ฮาเบอร์ค่ะ
เออเดี๋ยวเขาเรียกเขาออกมาทำงานเดี๋ยวนี้เลย
โอเคค่ะ
ฝากเอาไว้ในมือเธอ คือดอกไม้ช่อ
เห็นเป้าหมายละ
ห่วงใย หัวใจที่มี
เงียบซะ ไปของข้า สิ
ให้เธอรับไออุ่น นำไอและมุนไปจากฉัน เพราะมันจะคอยติดตาม ไปกับตัวเธอนั้น นานเท่านานที่เธอไกล พรุ่งนี้
อืม ตื่นได้แล้วมึง
โอ๊ย ปล่อยนะ ปล่อย ปล่อยจากฉันนะ จับฉันมาทำไมเนี่ยฮะ ปล่อย
มึงดิ้นไปเถอะ ผู้หญิงคนที่แล้วก็เป็นแบบนี้ มึงรู้ไหม จุดจบของผู้หญิงทุกคนที่กูเลือก จะเป็นยังไง มึงตายไง อืมตาย
หยุดนะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ้อ อ้อ ปล่อยกู ปล่อยกู กูจะฆ่ามัน อ้อ อ้อ อ้อ
คุณคะ คุณคะ
ชีวิตของเรา
คุณคะ คุณคะ
เช่นไร พรุ่งนี้ ความรักของเราไม่เปลี่ยน
คุณคะ คุณคะ เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวจะส่งคุณไปโรงพยาบาลนะคะ
เราไม่เปลี่ยนไปฝากเอาไว้ในกายเธอ ให้เธอรับไปอุ่น นำไอละมุนไปจากฉัน เพราะมันจะคอยติดตาม
พิม
ไปกับตัวเธอนั้น จนถึงวันที่เธอมา
โอ้ไม่เป็นไรแล้วนะ
โอ้โหแค่แบบว่า
ไม่เป็นไรแล้วนะโอ้ย